สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อันยองฮาเซโย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ปีนี้ยี่สิบห้า ขวบแล้วค่ะ อันนี้เป็นวันเกิด เย้
ใช่ วันนี้เป็นวันเกิดก็เลยจะมาทอล์คคือทอล์คคือสักหน่อย ค่ะทุกคน <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ กินแล้วยังกินแล้วค่ะ Hi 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 <laughs> ค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดก็เลยจะมา คุยกันหน่อย เพราะว่าคิดว่าไม่ได้ไลฟ์นานมากๆแล้ว ก็เลยจะมาไลฟ์ค่ะทุกคน อืม ขอบคุณครับ หรอเจอเราที่ญี่ปุ่นเหรอคะ ตัวนี้เป็นตุ๊กตาที่ตาออมให้มา จริงๆออมซื้อตัวอย่างเงี้ยให้ทุกคนในวงเลย แล้วเราได้เป็นตัวนี้มา น่ารักมาก อืมอืม อืมอืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ I don't know.
I don't know you tell me ซาน่าเรายังมามามาไม่ชัดเจนสิด้วย ตุ๊กตาน้องชื่ออะไร น้องชื่อโคลาล่าค่ะ น้องมีชื่ออยู่แล้ว ให้ ทุกคนเรามาทอคือทอคือกันเถอะ เรามาทอคือทอคือกันเถอะ มาทอคือกันเถอะ
ขอบคุณครับ ยี่สิบห้าแล้ว น้องชื่อโคลาล่า <laughs> วันนี้ไปทำอะไรมาบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยอืม วันนี้ตอนเช้าไปโปรเจกต์วันเกิดมาค่ะ แล้วก็ไปซ้อมเต้นต่อ ไปทำงานต่อ นิดหน่อย อือฮึ ใช่ กินข้าวใดๆ
อือฮึ ประมาณนั้น แป๊บนึงนะ มีฟิลเตอร์หลุด ไม่เป็นไร อืมอือฮึ ฟิลเตอร์หายไปแล้วทุกคน
หายไปแล้ว น้องหายไปแล้ว อันนี้ก็ได้ โย <laughs> ขอบคุณค่ะ อุ้ยแต่ ใช่ วันเกิด ยี่สิบห้าแล้วอะ ยี่สิบห้าแล้วไวจัง อายุยี่สิบห้าแล้วค่ะ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยจ้ะ ก็ ก็งงงๆ เป็นวันงงๆวันหนึ่ง แต่ก็โอเคนะ เฮ้ย ฟิลเตอร์หายไปแล้ว ขอหาก่อนได้ไหม ช่างมันแล้วกัน อันนี้แหละ อืม จริงๆ ก็ อยากมาขอบคุณแหละค่ะ เพราะว่าวันเกิด ยี่สิบห้า ทั้งทีใช่ไหม ก็เลยรู้
รู้สึกว่า อืม ไหนๆก็ยี่สิบห้าแล้ว ก็เลยอยากจะแบบมาขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรเลยนะคะ ที่ทุกคน Happy Birthday เรามา ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคำอวยพรส่งกลับมาให้ทุกคนเหมือนกันนะคะ อืม นั่นแหละค่ะ ประมาณนี้จริงๆหลักๆอ่ะอยากจะมาขอบคุณแหละ เพราะว่ารู้สึกว่าก็แบบ
ไม่ได้เจอกันง่ายๆเนาะ เออ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้แบบเจอกันตลอด หรือว่าแบบมีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่รวมแบบไปทำงาน นะ ก็เลยอยากจะมาขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับแบบโปรเจกต์ที่น่ารัก แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำอวยพรทุกๆอย่างเลยนะคะ ทุกคน ใช่ มาคุยยี่สิบห้าปีแล้วจ้ะ ยี่สิบห้าขวบแล้ว อืม นั่นแหละ หลักๆอยากจะมาทำแค่นี้แหละทุกคน <laughs> มาให้เห็นหน้าพบปะบ้าง เห็นหน้าค่าตา เออ จบปิ้ง ไม่มีอะไร วันนี้ไม่มีอะไรเลย อืม เพราะว่าเดี๋ยวฉันก็ต้องไปอาบน้ำนอน พรุ่งนี้ทำงานอีกแล้ว ทำงานตลอดไป ค่ะ จบ ไม่มีอะไร วันนี้ไม่มีอะไร <laughs> ขอบคุณค่ะ งั้นเราจะไปในอีก อืม อีกสองนาทีเดี๋ยวไปแล้วกัน สามทุ่มสามสามแล้วกัน อืม <laughs> นั่นแหละค่ะ ระหว่างนี้ก็แบบคุยกันได้นะ ถึงเราจะไม่รู้ว่าจะคุยอะไรก็ตาม เป็นการแบบทอล์คคือทอล์คคือกันได้นะจ๊ะ ในพื้นที่แห่งนี้ นะจ๊ะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะครับ ขอบคุณทุกคนเลย <laughs> ใช่แล้วก็จะมาแวบๆ แล้วก็ไป คุยไม่เก่งอะ ไม่รู้จะพูดอะไรอะ ขอบคุณค่ะ <laughs> คุณเหลือเวลาอีกหนึ่งนาที หนึ่งนาที I don't know you tell me ซาน่าเรายังมามามาไม่ชัดเจน C two A I don't know what are we อย่าให้มันต้อง complicated เธอบอกมาตรงนี้นะอยู่ เฮ้
อู เฮ้อู Situationship ให้ฟังด้วยนะคะ เพลงใหม่ โฟร์อีฟ ค่ะ Situationship นะคะทุกคน ฟังได้ในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็ดูได้ที่ YouTube Official โฟร์อีฟ นะคะ ขายของ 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 โอ้สามสามแล้วทุก
คน ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปแล้วนะคะ เราจะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขอบคุณสำหรับความอวยพรอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจอกันใหม่ปีหน้า หมายถึงวันเกิดปีหน้า อืม เย่ แล้วก็จะได้ตามงานนะจ๊ะ บายบาย ไปจริงๆแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ